สวัสดีครับ วันนี้ช่องของขวัญแฟมิลี่จะมาทำการเปลี่ยนซีลกันน้ำมันของรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ กันนะครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับมีจุดที่มีน้ำมันไฮดรอลิกรั่วซึม หลายจุดด้วยกันนะครับ ก็มีจุดแรกนะครับที่ซีลเพลา PTO นะครับ แล้วก็ซีลเพลาล้อหลังฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับจะเป็นจุดคราบน้ำมันดำๆนะครับ บริเวณล้อหลังด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงแขนยกหลังฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับ จะมีคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมาสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็เริ่มจากการถ่ายน้ำมัน
อ่าพักมาปี
ไฮดรอลิกออกมานะครับ
อ๋อไหม
โดยใช้ประแจหรือลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับใช้ขันปลั๊กตัวถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกออกมานะครับ
อืม
ซึ่งปลั๊กถ่ายน้ำมัน
เอาปะ
ไฮดรอลิกมีทั้งหมด
ขอได้
สาม จุดนะครับ จุดที่หนึ่งก็อยู่ตรงกลางใต้ท้องรถเบอร์ ยี่สิบสี่ จุดนี้นะครับ
อืมลำปี
และจุดที่สองกับสามจะอยู่ด้านในของเสื้อเพลาล้อหลังด้านซ้ายและขวานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่จะทำการเปลี่ยนซีลเพลา PTO โดยที่ไม่ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกก็ได้นะครับ แต่จะต้องทำการจอดรถให้ด้านหน้าของตัวรถต่ำกว่าด้านหลังของตัวรถค่อนข้างมากนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันไฮดรอลิกออกมาขณะที่เราเปิดฝาครอบเพลา PTO นะครับ
ยิบเซ่นี่ก็สิบเซ่อยู่วะ
ครับ
ในคลิปตอนนี้ก็คือจุดถ่ายน้ำมันจุดที่สองและสามของเอ่อน้ำมันไฮดรอลิกที่อยู่ด้าน
มาหยิบสิ
ตัวนี้ต่อเกาห้านะ
ในของล้อหลังด้านซ้ายและขวานะครับ ซึ่งจะเป็นประแจเบอร์ สิบสี่ ครับ หลังจากทำการถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกออกทั้งสามจุดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถถอดน็อตฝาปิด
ไอ้ยะ
เพลา PTO ออกได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นประแจเบอร์
อืม
อาจจะบิดเลย
สิบสอง นะครับ มีทั้งหมด สี่ ตัว
ไอ้ยะ
แค่พิษนี่เอาตัวนึง
เอาเลย
มันจะลุดปลอตัวนั้นลุดถึงจะยาเลย
ตัวไหนเอ่ย
ตัวในแกมันจะเป็นแกนั้นอ่ามันจะมีปลอส้วมอีกทีนึง
นี่ไหมตรงนี้นะ
หลังจากถอดน็อตครบทั้ง สี่ ตัวแล้ว ถ้าดึงเพลาไม่ออกนะครับ ก็ลองใช้ค้อนเคาะๆช่วยดูได้นะครับ
นี่ว่าเลย
ดึงออกมาตรงๆอ่า
ในคลิปตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้เพื่อนๆระวัง
ตัวไหนลูก เล็กเลย
บูชตัวข้างในนี้นะครับในวงกลมสีแดงต่อไปนี้นะครับ
อ๋อลุดแก
นี่ครับ
ตัวนู้นใหญ่ตัวนู้นใหญ่
ให้ ส่องไฟฉายดูให้
อ่าตัวนั้นแต่ว่าตัว
ตัวเดินมันเดิน
ดีนะครับ อย่าให้หลุดออกมานะครับ
เดี๋ยวต่อไอ้เกณฑ์ต่อเกณฑ์
อืม
ตัวนี้ต้องระวังเลยนะครับผม ในคลิปไม่ได้หลุดมานะครับยังอยู่ที่เดิม
ผมว่า
มันจะเป็นข้อต่อระหว่างปลายเพลา PTO เข้ากับเฟืองด้านในนะครับ หลังจากถอดออกมาแล้วก็ใช้ไขควงปากแบนตีจุดที่พับของน็อตตัวเมียตัวนี้ออกนะครับ
ไม่รู้ต่อไปกูเลยวะ
เพื่อที่จะ ขันน็อตตัวเมียตัวนี้ออกมานะครับ จุดนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ถ้าเราตีพับออกไม่ดี มันจะกินเกลียวของแกนเพลานะครับ ตรงปลายก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับ ใช้ปัจ เขาเรียกว่าคีมทาง ใช่ครับ คีมทาง
แกยาด้วยพี่
อของผมซื้อใหม่มาเลยครับ อุปกรณ์ใหม่หมดนะครับ ไม่เคยซ่อมกันเหมือนกัน นี่นะครับ หนีบแล้วก็ค่อยๆผลักออกมานะครับ หลังพอ กิ๊บล็อกออกมาแล้วก็สามารถเอาน็อตตัวเมียออกมาได้นะครับ
ไม่ได้พี่
หลังจากนี้ก็ใช้คีมหุบนะครับ เพื่อที่จะหุบกิ๊บล็อกตัวนี้ ซึ่งมันจะล็อกลูกปืนตัวด้านในนะครับ ออกมาแล้ว พอกิ๊บล็อกออกมาเราก็สามารถตีเคาะ
ใช่เอาเด้ง
ทั้งหมดเลยความหมด
ลูกปืนออกมาได้แล้วนะครับ
ความ คือ ไม่ไม่แน่นตัว
เคาะเบาๆก็ออกแล้วครับ นี่นะครับ ลูกปืนตัวนี้เพื่อนๆควรเช็คให้ดีด้วยนะครับ ว่ามี
นั่นไอ้
ปัญหาหรือเปล่านะครับ
ที่เรานะ
ครับ
ซึ่ง
ต่อ
อันนี้สิ่งบน
ของผมก็
นี่ไอ้
ลูกปืนไม่ได้แตกนะครับ แต่เริ่มหลวมแล้ว
ตีนตะพุ่นเรานั่นแหละ
นี่ต่อตัวนี้ใช่ไหม
นะครับ เริ่มมีเสียงดังผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน
ต่อ ต่อตัวนี้
นี่ตัวบนเลี้ยวนะตัวบนนี่คือตัวนี้เราตอนนี้
แล้วก็จุดนี้แนะนำให้เปลี่ยนด้วยนะครับ
นี่
ในคลิป
ขับไป
เห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็นร่อง
อ๋อ
นี่ก็เป็นรอยเป็นเป็นครีมอยู่นี่
เสียดสีจากการทำงานนะครับ ทำให้ซีลเพลารั่วนะครับ ก็เกิดมาจากจุดนี้นะครับ
ไอ้ยัดหัวพอตรงนี้เล่มเป็นไปได้
ตัวปลอกตัวนี้ราคาไม่กี่บาทนะครับเดี๋ยวผมจะ
แต่ถ้าหลัวพอตรงนี้
ทำรายการราคา แจ้งเพื่อนๆอีกทีนะครับ
พุ่น
ว่าอะไรแต่ละชิ้นกี่บาท และรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาทนะครับ ก็ค่อยๆใช้ ไขควงปากแบนตีเคาะออกมานะครับ ออกได้ไม่ยากครับ โอเค ออกมาแล้วครับ
นี่ลูกปืน
นี่นะครับเป็นรอยสึกหรอชัดเจนเลยครับ
ลูกปืนเป็นอะไรตัวกันเลย ชนไงมั้ย
และนี่ก็เป็นสภาพซีลและลูกปืนตัวเก่าที่ยังอยู่ในเบ้าของฝาปิดเพลาพีทีโอ
ใช่ครับนั่นเป็นปีพื้นลองนิ้วแล้วผมว่าจะถึงเดีย น้ำมันมันมีหลองอยู่ตักนี้
นะครับ ซึ่งเราต้องทำการตีออกมานะครับ ผมก็ใช้ลูกบล็อกขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ตีเคาะลูกปืนออกมานะครับ ออกมาไม่ยากครับ
นี่เราไปต่อข้างบนต้องความจริงของกัน
แล้วก็ทำการงัด
เฮ้มาเลยหมดแล้ว
ซีลเพลา พี ทีโอตัวเก่าออกมานะครับ
แต่เพิ่งแกแล้ว
นี่ครับสภาพเยินเลยครับ
มัน มาแน่นอน
นั่นแหละครับ ต้องเช็คลูกปืนให้ดีนะครับ ถ้าไม่ เริ่มมีเสียงดังหรือหลวมคลอนแล้วก็แนะนำเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าลูกปืนคลอนมันจะทำให้ เพลา โยกให้ตัวได้ทำให้ซีลรั่วอีกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับ ต้องเน้นเรื่องความสะอาดของชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ เพราะถ้าเราทำความสะอาดดีประกอบดีจะสามารถยืดอายุการใช้งานออกไปได้นะครับ และนี่ก็เป็นซีลเพลา PTO ตัวใหม่ราคา หกสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับที่ศูนย์บริการคูโบต้าใกล้บ้านท่านนะครับผม ซึ่งผมก็อยากจะแนะนำให้ซื้ออะไหล่แท้จากศูนย์คูโบต้าโดยตรงเลยนะครับ เนื่องจากราคาไม่ได้แตกต่างจากอะไหล่เทียบทั่วไปมากนะมากนักนะครับ อะไหล่ตัวต่อไปในป้าย part name จะเขียนว่าปลอกรอง แต่ที่รู้จักกันก็จะรู้จักกันในชื่อว่าซีลกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ด้านนอกสุดของแกนเพลา PTO นะครับ อยู่ในเบ้าของเสื้อเพลา PTO เราจะมองเห็นไปจากด้านนอกเลยนะครับ ซึ่งซีลตัวนี้จะมีหน้าที่ป้องกันสิ่งสกปรกหลุดเข้าไปถึงซีลกันน้ำมันตัวในนะครับ และซีลกันฝุ่นตัวนี้มีราคา สิบห้า บาท แนะนำให้เปลี่ยนกันด้วยนะครับผม และอะไหล่ตัวต่อไปคือปลอกซีลกันน้ำมันเพลา PTO ตัวนี้แนะนำให้เปลี่ยนกันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ซีลกันน้ำมัน ชำรุดและก็มีน้ำมันไฮดรอลิกรั่วออกรั่วรั่วไหลออกมานะครับ มีราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ที่มือฝาของผมคือปลอกซีลตัวเก่านะครับ มีร่องรอยเกิดการชำรุดเสียหายนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือลูกยางโอริงนะครับ ป้องกันน้ำมันไหลซึมออกมาตรงเบ้าฝาปิดเพลา PTO นะครับ มีราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับผม นี่นะครับ คือมันจะอยู่ตรงนี้ แต่สำหรับบางคนที่ผมเห็นในช่อง YouTube YouTube ต่างๆ ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะจะทากาวดำแทนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ มันจะไม่มีติดที่รถมานะครับ แต่ผมเห็นว่ามันราคาถูกแล้วก็น่าจะป้องกันไม่ให้ซีลกันฝุ่นเสียหายสึกหรอได้เร็วนะครับ มันก็คือฝาครอบซีลนะครับ มีราคาแค่ สิบ บาทเองนะครับ ก็ใส่ไปจากปลายสุดของแกนเพลา PTO นะครับ ส่วนน็อตตัวเมียตัวนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยังสามารถใช้ตัวเดิมได้นะครับ ซึ่งน็อตตัวนี้ก็มีหน้าที่ล็อกเอ่อลูกปืนนะครับ แล้วก็ปลอกซีลต่างๆนะครับ วิธีใส่นะครับก็คือขันลงไปให้สุดเกลียวนะครับ แนะนำว่าให้สุดจนแน่นนะครับ ซึ่งตำแหน่งอาจจะเคลื่อนจากจุดพับเดิมไปบ้างนะครับ แต่ถ้าไม่แน่นนะครับ มันจะจะส่งผลให้เกิดความเสียหายของชิ้นส่วนอะไหล่เร็วขึ้นนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราถอดแยกอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆออกมาแล้วนะครับ ก็เริ่มทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ราดแล้วก็ ใช้แปรงสีฟันเก่านะครับ ขัดถูคราบ น้ำมันต่างๆออก ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ปืนลมยิง เอ่อ <laughs> ฉีดทำความสะอาดนะครับ ซึ่งมันจะยังมีบางจุดนะครับที่ยังเป็นคราบสนิมออกไม่หมด ผมก็ได้ใช้ กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ ละเอียดที่สุดขัด ขัดให้เนียนเท่าที่สุดที่จะทำได้นะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของซีลนะครับ ไม่ให้รั่วเร็วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อมาก็เริ่มทำการ ใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ และชิ้นส่วนแรกที่ผมเริ่มทำการประกอบก็คือปลอกรองซีลนะครับ ผมก็ได้ใช้ น้ำมันเครื่องนะครับชโลมเพื่อให้ เกิดการหล่อลื่นของจุดสัมผัสกันให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ประกอบได้โดยง่ายมากที่สุดนะครับ ก็โดยการใส่ลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงปากแบนค่อยๆเคาะตอกลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยเราจะต้อง เอ่อ มัน สังเกตนะครับ แล้วก็ ทำอย่างเบามือให้มากที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนเสียหายนะครับ นี่นะครับ ตอกลงไปจนถึงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ซีลกันน้ำมันลงไปในเบ้าของฝาปิดเพลา PTO ได้เลยนะครับ วิธีการใส่ก็คือเราจะต้องหันฝั่งซีลที่เป็นร่องด้านในลึกๆแบบนี้ ซึ่งเราจะเห็น เอ่อ เหมือนกับเป็นสปริงนะครับ อยู่ด้านในหันขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นตัวชโลมหล่อลื่นนะครับ เพื่อให้เราใส่ได้ง่ายที่สุด แล้วก็ชิ้นส่วนไม่เสียหายนะครับ นี่นะครับ วางลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนยางวางแล้วก็ตอกๆลงไปแบบนี้นะครับ วิธีการสังเกตว่าซีลที่เราใส่ลงไปลงไปสุดหรือยังนะครับ ก็คือขอบมันจะเสมอกับบ่าด้านในแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะใส่ลูกปืนนะครับ ซึ่งผมก็ทำการเปลี่ยนใหม่ ลูกปืนตัวนี้ราคา สี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งจะเป็นราคาสูงที่สุดของ อ่า การเปลี่ยนซีลเพลา PTO ครั้งนี้นะครับ และเหมือนเดิมครับ ผมก็จะใช้น้ำมันชโลมตรงจุดที่สัมผัสกันให้ หล่อลื่น แล้วก็ใส่ลงไปได้ง่ายมากที่สุดนะครับ ขั้นตอนก็คือวางลงไปตรงๆนะครับ ถ้าเราวางตรงตั้งแต่แรกมันจะลงไปง่ายมากนะครับ สังเกตดู ตีแค่สามครั้งสี่ครั้ง มันก็จะลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ สุดแล้ว วิธีการสังเกตว่าเราใส่ตลับลูกปืนลงไปสุดหรือยัง เราก็จะเห็น เอ่อ ร่องที่มีไว้สำหรับใส่กิ๊บล็อกนะครับ ส่วนตลับลูกปืนผมก็ใส่ด้านที่มันบอกตัวเลขรุ่นขึ้นไว้ด้านบนนะครับ เนื่องจากตอนถอด เอ่อ ตลับลูกปืนตัวเก่ามันก็หันด้านที่มีตัวเลขขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้คีมหุบหนีบกิ๊บล็อกตัวนี้ลงไปในร่องเพื่อล็อกตลับลูกปืนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลองใช้มือหมุนๆ เอ่อ เช็ค ลูกปืนดูนะครับว่าหมุนคล่องสะดวกดีหรือเปล่านะครับ นี่แบบนี้นะครับ ฝั่งหลังก็เป็นแบบนี้ มีซีลแล้วก็ตลับลูกปืนแล้วก็กิ๊บล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปขั้นอื่น ขั้นตอนอื่นกันต่อเลยครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็ได้ใส่ซีลกันฝุ่น นะครับ โดยใส่ลงไปตรงๆจาก ด้านปลายสุดของแกนเพลา PTO แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ มันเหมือนกันทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ จะใส่ด้านไหนก็ได้ ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ เบ้า ลูกปืนตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้น้ำมันเครื่องหล่อลื่นนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ค้อนยางนะครับ ค่อยๆตอกลงไปให้สุดนะครับ ให้ปลอกรองซีลนะครับ สัมผัสกับซีลนะครับ โอเค ตอกค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าตอกที่เดิมซ้ำๆนะครับ ตอกหมุนกระจายกระจายไปเรื่อยๆครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น็อตล็อกตัวเมียลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกด้านปลายสุดของ แกนเพลา PTO นะครับ โดยใช้คีมถ่างนะครับตัวนี้เสร็จแล้วครับ ล็อกเรียบร้อย เมื่อประกอบครบทุกชิ้นส่วนแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ตีพับตรงน็อตล็อกตัวเมียตัวนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ ตีพับลงไปลักษณะนี้ โอเคครับ และนี่ก็คือซีลกันฝุ่นนะครับ ที่อยู่ด้านนอกสุดสีดำๆด้านในนั่นนะครับ และเมื่อประกอบชิ้นส่วนต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งก่อนที่เราจะประกอบกลับเข้าไปในห้องเฟืองท้ายนะครับ และในคลิปผมก็ได้ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ซับคราบน้ำมันไฮดรอลิกที่ไหลออกไม่หมดนะครับ ที่มันยังคงค้างตามจุดต่างๆออกมาให้หมดเลยนะครับ ก็ถ่ายแล้วก็ทำให้ดีไปเลยครับ และก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ ผมก็ได้ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดตรงหน้าสัมผัสให้เรียบเนียนมากที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ปืนลมเป่าเศษฝุ่น ออกให้หมดนะครับ เป็นการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะประกอบ แล้วก็ใส่ลูกยางโอริงตัวสุดท้ายนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็เห็นหลายๆคนจะไม่ใช้โอริงนะครับ จะใช้กาวดำแทนนะครับ แต่อันนี้ผมเลือกใช้โอริงนะครับ ก่อนจะประกอบตรงจุดนี้นะครับ ต้องดูบูชตัวในให้ดีนะครับ ว่าไม่ได้หลุด และเราประกอบตรงปลาย แกนเพลา PTO ตัวในเข้าไปในบูชตรงและเรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดหลุด เฟืองท้ายจะเสียหายนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ลองหมุนแกนเพลา PTO ดูนะครับ ถ้ามันหมุนได้ คล่องและสะดวกดีก็แสดงว่า <laughs> น่าจะตรงกับบูชตัวด้านในนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการขันน็อตทั้งสี่ตัวประกอบกลับเข้าไปเลยครับผม ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสเปลี่ยนซีลเพลา PTO เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งผมก็ได้ศึกษาขั้นตอนการทำต่างๆใน YouTube เช่นกันครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณช่องแทรกเตอร์โอมหรืออาจารย์โอมเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ทำคลิป ขั้นตอนการสอนซ่อมรถไถคูโบต้า ต่างๆอย่างละเอียดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อผมไม่เข้าใจปัญหาตรงจุดไหน ผมก็ได้ทักถามพี่โอมไปในเพจ แทรกเตอร์โอมรถไถสายใต้นะครับ พี่โอมก็เสียสละเวลาตอบแชทผมทุกครั้งเลยนะครับ และผมกับน้องก็ได้ลองทำตามคลิปที่พี่โอมได้ทำสอนเอาไว้ ซึ่งผมกับน้องไม่ได้มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับช่างเลยนะครับ ผลก็ปรากฏว่าก็ทำได้นะครับ ก็เป็นไปตามที่พี่โอมบอกว่าที่เราคิดว่ายากและทำไม่ได้ก็เพราะว่าไม่มีใครทำให้เราดูนะครับ ก็ สุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากผมผิดพลาดประการใด พูดกล่าวผิดตรงไหน พูดติดขัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะซ่อมรถไถด้วยตัวเองนะครับ ผมก็ทำครั้งแรกนะครับ ถ้าผมทำได้ผมคิดว่าเพื่อนๆทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้นะครับยังมี อีก สองสาม คลิปนะครับ ที่ผมจะทำการเปลี่ยน ซีลตรงจุดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆ ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ ช่องของขวัญแฟมิลี่ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ผมเกือบลืมเลยนะครับ ว่าจะต้องทำรวมราคาค่าอะไหล่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ค่าอะไหล่เป็นของแท้ศูนย์คูโบต้าทั้งหมดนะครับ รวมเป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนตลับลูกปืนนะครับ ก็จะอยู่แค่ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วครับ ฝากรบกวนติดตาม กดติดตามช่องของขวัญแฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ